ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ມິສປາບູ.
ທີ່ບາຫາ
ບາສີ່ບາຫາ ເອົາຂຶ້ນສົ່ງຈັກເທື່ອແລ້ວ?
ທີ່ລະເອົາຂຶ້ນເທື່ອໜຶ່ງ.
ອໍ ອຶບ ອຶບ ໄດ້ແນ່ນອນ. ອືຫື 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 ອູ້ ໂອ້ ໄດ້ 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 ໄດ້. <coughs> ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີກັນທຸກຄົນນະ ຢູ່ກັບຊ່ອງອາວັນອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງນະ. ມື້ນີ້ອາວັນຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເຂົາຢາມຍົກຍໍຈະດຸງເດ້ພີ່ນ້ອງໄດ໋. ລົງຫ້ວຍເດ້ ຕອນນີ້ຍັງຢູ່ບ້ານຢູ່ນະ. ອາວັນຊິເດີນທາງລົງໄປຫ້ວຍເບິ່ງເຂົາຍົກຍໍສະດຸງວ່າມັນຊິມານຫຼືຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງນະ. ລຸ້ນນຳກັນ ລຸ້ນນຳກັນ. <laughs> ອາວັນບໍ່ໄດ້ຍົກຍໍດອກ ອາວັນຂ້າມາແຕ່ເຮັດວຽກນະ ແລ້ວກໍລົງເບິ່ງເຂົາຍົກຍໍຈະດຸງນະຮະພີ່ນ້ອງ. ໄປໆ ເຂົາເປີດເພງນະ ໜ້າຈະບໍ່ຕິດລິຂະສິດນະພີ່ນ້ອງນະ. ມັນກໍຢູ່ໄກແດ່ ກໍຄ່ອຍແດ່ເນາະ ຄ່ອຍໆຢູ່. ລຸ້ນເບິ່ງນະວ່າເຂົາຊິລົງໄປໂນນດິນຊາຍໃດເນາະ. ອາວັນລົງເບິ່ງໂນນດິນຊາຍໂຕນີ້ກ່ອນ ຢ່າວ່າເຂົາຢູ່ໂນນໂຕນີ້ນະ. ຄັນເຂົາຢູ່ໂນນໂຕນີ້ນະ ຈະບໍ່ຜິດພາດນະ. ອາວັນຈະເບິ່ງວ່າເຂົາໄດ້ຫຼາຍບໍ່ນະ. ຫາຢ້ຽມຫາຢາມເຂົາເບິ່ງ. ຕອນນັ້ນອາວັນໄປມື້ນັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງນະ ຝົນຕົກແຮງນະ ນ້ຳກໍຫຼາຍ. ມື້ນີ້ນ້ຳມັນລົງນະ ມື້ນີ້ນະ ນ້ຳມັນລົງ ແລ້ວກະເຂົາໄດ້ປາຫຼາຍເດ້ນະ. ເຫັນຢູ່ແຕ່ບ້ານເຂົາໄດ້ຫຼາຍ ອາວັນຈະໄປເບິ່ງໝ່ອງເຂົາຕຶກຈະດຸງເນາະ ວ່າມັນຈະເປັນແນວໃດເນາະ. ຫຼອດປິດ ຫຼອດປິດ. ລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງນະ ວ່າເຂົາຢູ່ຫາດໂຕນີ້ບໍ່. ມັນເປັນຫາດ ເປັນຫາດໄດ້ ໂນນດິນຊາຍມັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນຫ້ວຍ ຫ້ວຍກໍຫ້ວຍໃຫຍ່ ແບບຫ້ວຍສະໄຕເສນະນະພີ່ນ້ອງ. ດິນຊາຍຫຼາຍ ຫ້ວຍສະໄຕເສນະ ແຕ່ຫ້ວຍກໍຫ້ວຍໃຫຍ່ນະ. ແຕ່ຫ້ວຍຫຍັງເຂົາເອີ້ນນະ ອາວັນກໍບໍ່ຮູ້ນະ. ໄປເບິ່ງ ຫວັງວ່າເຂົາຈະໄດ້ໂຕໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃນເຮືອນນະ ເຂົາເອົາຂຶ້ນໄປໄວ້ນະ ໝໍອາວັນມາພັກເຊົານະ ໂຕຊ່ຳແຂນນີ້ແຫຼະ ປາບູພີ່ນ້ອງນະ. ເຮົາໄປອາວັນຊິໃຫ້ເບິ່ງ ປາບູໂຕນັ້ນນະ ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ໄດ໋. ຫາກປາບູໂຕນັ້ນນະ ໃຫຍ່ໂຕດຽວນະ. ແລະປາທີ່ເຂົາໄດ້ນັ້ນກໍຫຼາຍ. ມາເບິ່ງຫາດໂຕນີ້ນະ ຫາກເທື່ອເຂົາຊິຢູ່ຫາດໂຕນີ້ກໍເປັນໄດ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ບໍ່ລົ້ມຕິ? ເອົາ <laughs> ปอโต ปลายัง ปอล่มเลยโหนดดิชาย สูงกว่าเก้าเนาะโหนดก็ ได้บ่ ถือว่าได้ตัวใหญ่ได้อัดของไปนี่เนาะ
มันเห็นนะปลาแข็งมันเลย บาที่บาหา
บัญชีบัญหาเอาขึ้นช่วงจักเถอะเลย
ที่ลาเอาขึ้นตัวนึง
อ๋อ
พอลงมาเพื่อนชิดเอ็ดโมงอีกเพื่อน
เขาชอบปื้ออยู่ใช่
นั่นอยู่พุ่นบอกเออตีอยู่หัน
ปื้ออยู่ผู้
ยานอยู่ว่างปากโช เจ้าอะไรตึก
ขึ้นน้องบอย
ไปจ้ะ
ขึ้นโถมเช้าหน่อยดิ
จ้างน้ำเพลินเลย
3 ตัว 4
โอ้ยมันเหาะบ่ทันปานนี้ขาไป
ยังหักกระชื่อหวานนี่นะบ่นี่นะ
อันนี้ล่างชื่อว่านี่ มันห่าง
ตัวนี้นะห้าง แล้วตัวนี้นะที่
ป้าน้อยนะบ่ถือ
เลิกเลยบ่มองนี่นะ เลิกเลยบ่ อ๋ออย่าว่าเลิกเลย เด้ <laughs> หลานมันสเต็กกินน้ำก่อน เป็นโหนนดีสายไปนี่ หักแล้วสูงก็ตัวก้อนปะนี่ ตัวก้อนบ่สูงบ่ได้ โหนนวันนี้สูงเลย อ๋อเป็นโหนดเป็นหาดคักกระทะ โอ้ท่านสายกระตึกพี่น้องนะ2 คน 3 คนฮะ เต้นไปเบิด ยอบ่ทัน ต้องยอไว้ๆมันยังทัน
มันบ่แห้งนี่แหละ
โอ้ย
โอ้ยสติอยู่
ได้ลายบ่
เมื่อนะฮะก็ลงมานี่
ฮะก็ลงมา ยอไปดู
เมื่อมาเข่าเอาเพื่องให้หัว เห็ดกินกินเข่า
อึบอับ ก็ได้อยู่ตัวหนึ่งเอ๊ะออกเลย มันรอด
มันสะดุ้งไปห้างจน
พี่ชายตีนะอยู่ถึงผมบ่ บ้าเขาว่าผู้ชายผู้หญิงใช่เนาะสมมุตินั่นนะ ทานสายเขาก็ตึกจะดึงพี่น้อง มาถือขู่บาทไปตามหมูน โอ้ยกะห่วยไง มันยัง ยกไหม <laughs> เต็มของแล้วบ่ เออยกขึ้นมาปลาใหญ่ ปอหัวใหญ่อยู่ดิพี่น้อง
อ้าว
เล็กตัวปรากฏนะ
ฮะ
เล็กตัวปรากฏนะ
ยัง
มันแหบอยู่บ่
แหบอยู่หน่อยหนึง
แหบกับมัน
ปลาน้อยแหบ
ร้อนง่ายค่อยว่าอยู่แล้ว เจอปรากฏ มันต้องพักเลยก็ตำบดเฮาเดียวกับเนื้อบักละเอียดหนึ่งหู
บ่ ต่ำอีก
ตำ
มันไปต่ำตี
ก็เลยใช้ได้น่ะเฮาเอาท่อไขมันแบบแต่เฮาต้มแล้วมันขึ้นฟูอยู่น้ำมันน่ะมันเย็นนะเด้
เออ
เอาท่อตัวน่ะ
อาจารย์บ่
มาตำเฮาเนื้อที่แต่เฮาพักน่ะ เนื้อนั่นได้มันจึงได้นะ
โอ้มันจะคือมันว่าเขาว่าเอานี่ก็เอานี่แล้วไปใส่โลด
ฮะ บ่ได้ ขนาดดิบน่ะมันสิมีใหญ่มันนะเด้ ใหญ่ยาบๆนะมันเคี้ยวยากมันนั้นนะ
เออ อาศัยเกี้ยวใหญ่มันทะเลมันจะนานร้อน
มันยากหน้าร้อนกับหน้าร้อนแต่ชื่อบ่ถือซ้ำ
เออ
เดี๋ยวมาปรุงใหม่นะ
ได้เยอะไหม
บ้าทาง
ไผได้ปลาบูใหญ่นะ
เอาก็นั่งหันเด้
เฮ็ดไม่
เออไผได้นะอยู่เหินน่ะได้
แม่อีแม่บ่
ตี
อีแม่ตึ้งในครัวแม่นบ่
บกล้าร้อยแล้ว <laughs> บ่หอพวกใหญ่หอระดับ50 เมตรผู้ใด ความกว้างของพังนี่ เออต้องแบบนี้
บ่อีนางบ่ได้มานะตุ้ย
จาก เราว่าอยู่โชคหัว
โฉบบ่ถ้าไปหมู่บ้านนี่ดิ
เออ เมื่อวานนี่ก็บ่ทื่อเนาะบ่มื้อนี้บ่ทื่อ
เออหนามันหน่อยอยู่
เออ
มื้อเช้าถือบาละกำ
เมื่อเช้านี่นะ
เออสูงบ่มา
โยกไปได้ไหนว่าอยู่มีวิ <coughs> ยกเอานะแม่ปลาคอนะ ไปสิยกเอาก็ยกนะ <laughs> โอ้บอกกวากเลยเนาะ วางเป้า โอ้ แล้ว อ๋อ หลายคนอะไรตึกจะดุง
สูงแห้งหลายเขาโหจริง
อยู่ใช้นะ
อยู่บ่ถ้าไปหมู่บ้านนี่
ตี ว่าสิลงเบิ้งนะจ๊ะ เบิ้งแบตกล้องอย่างไรบ่ 28% เฮ็ดยกเลย ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว <laughs> ผู้นั้นน่ะได้บ่ปรากฏนะ อ่ะ มันแหบอยู่บ่ มันตอดชื่อๆ <laughs> ผู้นั้นได้ลายขนาด <laughs> ได้ลายได้เพิ่นผู้นั้นนะ บ่เร็วแต่ไกลคือผู้ชายเอาแล้วผู้ชายก็ตึกจะดุ้งว่ะ มันนั่นคนชื่อผู้เดียวนั่นผู้ชาย เป็นตามโหดไปเนาะเอ้ย โอ้ได้ช่องตัว เมื่อวานนี่นะเอาตึกยังบ่ได้เลยวะ เฮาบ่มานเมื่อวานนี่ บ่อย่าว่าได้ปลาบูใหญ่เลย <laughs> เป็นตาโมน ตายโห สิหลงเบิ่งมองโชคนะ หันบ่ทันอ๋อบ่นี่คัก สี่ตัว ตาโมน เอาคือช่วงจักเธออะไรตัวนี้นะ ย่าง
นี่ไปถูกเลย แล้วเมื่อขึ้นเมื่อนี่
โอ้ยเฮาบ่ฮอดนะ สิแว่ลงโชคกูอยู่ ปลาบูก็มี
โอ้ย
หรือว่าเขาจะดุ้ง ปลาบู เอาเขาออกส่งให้ทีมงานตึกจะดุ้งนี่นะ <laughs> ไหนเพิ่นได้ลายบ่
ได้อยู่
เอาเขาส่งจักเทื่อละ
สองเทื่อ
สองเทื่อส่ง เทื่อละคู่ ปลาตัว แมงปิ้งปลาชุกแล้วแหละ
ปี
กับแจว แล้วเลยลอยน้ำใส่เบ็ดใส่หมอง
ไปหน้า
ไปนะ <laughs> ลำบักลายคำกะลอยมาเซ้ยพี่น้องมาเถอะ คนลายเลย มาเห่าเห่าแล้ว
โอ้ย อีหยุย พักได้มึงนี่เนาะ
ได้บ่ จะดุ้งบ่มี เขาไปไปเลย ปอ บ่ได้ทึกเขาว่าอยู่ถึงเขาว่าอยู่ลุ่มโหมาโหว่ะ อ้าวหลีเลย
ไปเอาไปปืนน่ะ
ฮะ
และ ปืนซื้อทางใด
อ้าว ขี่เวลาอยู่โชคตรงนี้บ่แม่นบ่
อ๋อ
โชคใต้อีกเลย
ว่าคนบกบ่
บ่ผู้
บ่อยู่เด้อบ่มี
บ่มีบ่
พุ่นอยู่พุ่นยังว่าหน้าเท่านั้น
ไม่หยังบ่บ้านเลยกลับ
แม่บัดนี้ห้องกา
ตามโหน โอ
มวน้ได้บาทมันขืนเนาะมันบ่ขืนกับบ่มวน คือว่าอันนี้นะ
เมื่อวานเนี่ยบ่ทื่อเลยเมื่อวานไปตลาดเมื่อวานเนี่ยนะ อ๋อคักๆๆไปในเฉอะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
แม่เข้ามา
เข้ามาเข้ามาเนี่ยแห้งหิวอยู่หัน นี่เล็กตีหมูตีหมา
คิวเราอยู่โชคนี่บ่แม่นเนาะ
ตกไก่
อึยะอึยะอึยะ
อย่ามาหอดน้องเฒ่าเพิ่น
สาม ตัว เสียดายจะดุ้งคนน้อยเนาะเพิ่นนี่พัด จะดุ้งใหญ่จะคักแล้ว
แล้วก็ยับมาอีกนี่ดู
นะสิเต็มของให้เราบ่เนี่ยนะ
ยัง
ย่าง
อันนั้นผู้ดัง
เคิง
เด่น
นะเคิงเอาไปสักครู่ เต็มไปละ
เดี๋ยวก็ได้อลี
ตัวเดียว
ได้3ตัว4อ๋อตัว ผู้พังหนาแห่งลายพี่น้อง เป็นกำบ่นะ
บอกให้ไปแทงเหิงบ่ไป บอกว่าไต่ทะบุญไต่เป็นทะบุญ
โอ้เป็นตะโมน หวานนี่จะเป็นตะลาบหวานนี่เป้าเราอยู่ท่าใดเด้เนาะ
เด้ไปนี่
ฮะ
ข้างคนแล้วก็ไปไปไปพี่อยู่ซื้อพี่แหละ
ปอโต
คนเลี้ยงหน้าเขาเจ้า
เมื่อวานนี่ท่วมเบิดแถวนี้พี่น้อง <laughs> มายานเอา แล้วเต็มของแล้ว
โอ้ มือเนาะเอามือท้องเทือแหละ
เอามือซองเธอ ปลามองนี่คือจะคักเนาะเต้นคักเลย
ว่าแล้วแหละป้าถึงเขายังบ่ปล่อยแหละ
บ่ปล่อยไปใส่
ปล่อยจะลุกไหวนะ
โอ้มันน้อยไปนี่บ่พันสิเอาเนาะ โอ้โห มันคือหวานนี่ เออ ไม่ใช่นะ ดินสายคือลมหักเนาะมันนี่ ช่วงช่องเธอเลยติ เธอเราเต็มคล้องกันนี่
บ่เพิ่ง
เครื่องคล้องเลยช่วง อ๋อตัวของใหญ่เติบ
ของคอน
ปลา
นี่คือ
โนนตัวใดก็ไม่พี่น้องหลายคน
มันก็ซื้อสลูกไม้นี่
เธอจะดุ้งไหมแต่ถือลาย
เออ มันขา
<laughs> แล้วไปซื้อจะดุ้งไม้มา เดี๋ยวได้หลายบาทนี่
โอ้ยสลุงเก่ากับมันอยู่มันก็หลายกันนี่ดิ กูมาคิดมันไง
แล้วไฟยางตาแดดอยู่นั่นนะ แบบอย่าเอาไปตึกแต่ไทย
ข่อยนี่แหล้ว
ฮะ ไอ้ยัง
สะดุ้งเพิ่นไปยามมอง
เอามาช่วงจักเธอเลย
สองเถื่อเด้
สองเธอ
ฮะ เอาขึ้นมาซะก่อน
อึ๊บปึ๊บได้แน่นอน อู้
จะมืองอ
แบบนี้เหรอวะ ต่างจากมือหวานอันนี้ เอ้ย เป็นตะโมนใช่แบบนี้
ไปตามกินแกงใหม่ตะมูบ่เจ้าป่า
ก็แต่ละหาด 1 2 3 4 5 6 7 8 9หาดนี่เก้า
หาในสายเพิ่นสิทันได้กิน
<laughs> เดียวดองไปเลย บาทนี้บาทนี้ อุ้ยออก <laughs> ป่าสายบ่นะอยู่นอกหรืออยู่ไหน ป่าตัวนั้นนะ
มันผันนะ
เอ
<laughs> บ่เอาแล้วเสียเวลา
อมันพัน <laughs> มาตกวัดเลย ลุยเลย <laughs> เป็นตะมวนเป็นตะมวน มาตัวโหน้ำแกเชื้อจะคักแต่วันนี้ ใช้เต็มของละ หาก็ออกบ่
ลงมาความ11 โมง
โอ้ นะเด้อ
เออ
โอ้ยพี่น้องหลาย หากลงมาว่า11 โมงนี้
เออ
อันนี้ก็หักกระบายหนึ่งนี่2 ชั่วโมงเนาะ
เออ
เออก็ธรรมดาอยู่
บอกไปอันนั้นมาตั้งแต่เป็นศอกเลย
เออ
พี่นั่งเจ้าอยู่พูน
อยู่ใช้
อยู่ฐานะครับผม
ตายพอ โอ้มันดองมาหมดอยู่นี่เนาะ
กินนะเด้อปลามอกนี่เด้อ
อีนางกับอีต้อย
โลดยังว่าให้เอามากินโลด
อ๋อเขาอยู่ใต้พู
เขาเอากินไหน
นี่ กินข้าวสังอย่างเลยบาทนี่ บ่ต้องนั่งกินอีกรอดดีบ่ด้ามไปนั่งจึกจะรุ้งกินไปนำ <laughs> ก็ไปตะโมนจะได้พี่น้องนะ มันคือหวานนี่นะหวานนี่เอาหวานไปยอ ฝนตกลิ้นมาคักหนึง บ่ได้นะเมื่อวานนะมื้อนี้ป้าไปตะโมนเขายอนะ บาท4บาท5ก็เป็นตะได้อยู่พี่น้องนะ สำหรับงานตึกจะดุ้งนี่มันก็โอเคแล้วพี่น้องมันโมนมันหลายคนนะเห็นบ่ อยู่ฝั่งหนึ่งก็มี 3-4 คนและอีกฝั่งก็มี 3-4 คนแอนกันได้สบายนะ เวลาปลาทื่อก็โห คักนะ เป็นตะโมนเป็นตะโมน เมื่อวานนี่เป็นตะลาบวานนี่บ่ได้วานนี่ มื้อนี้เบิ่งเขาเฮ็ดบ้าเด้อ มื้อนี้อาวันบ่มีจะดุ้งนะ เขาออกไปตึกบ่เลยนะจะดุ้งนะ อาวันก็เลย <laughs> ได้มาเลาะเบิ่งซื่อๆนะฮะพี่น้องนะ ฮะ ไปเบิ่งอีทางหนึ่งนะ เลาะลงไปทางใต้นะน่าจะมีอีทีมงานหนึ่งนะ วันที่พาไปเบิ่ง ความสนุกสนานของมันมาตกไปตะโมนนะ บัตร4บัตร5ถือว่าโอเคนะถือว่าถือลายแล้วเนาะ ไปเบิ่งอยู่ใต้พอ อ่ะเบิ่งอีกทีมงานหนึ่งพี่น้อง ทีมงานหนึ่ง ไหนบ่ พวกหรือได้ไหม โอ้ ช่วงจักเสือละ ช่วงเสือเดียว แล้วบ้านนี้ก็เต็มเลย บ่ล่มติ ถืออยู่บ่เลย อู้ ปลานิ่นปลาปาก โอ้โห มัน อยู่ถึงเขาได้ลายได้
เถอะได้ เดี๋ยวผังแต่เสียงก็ห้องกว่าแซวๆอยู่
โอ้ยเชียงห้องดังนะ ดินเจิดเลยห้อง
หาขวมันน่ะเนาะ
<laughs> ถ้ามันทื่อได้บัตร4บัตร5บัตร4บัตร5บัตรกำก็มี
ก็นี่มันเป็นสี
ทางถึงนะ
ส่วนที่นั่งขึ้นไปอยู่มัน
มกโชคนี่นะก็ทื่อมกถาโกบกนะก็ทื่อ แถวนั้นนะ
โบกไหนตีได้ซะ
อยู่หันแหละ
ได้บ่เพิ่น
ได้อยู่ ฮะ ขึ้น จากคือของหนึ่งตี แล้วของหนึ่งน่ะท่อเว้นกระแตบฮะ ฮะ ตี เก่งบ่เก่งบ่ไม่ใช่ ภายได้ปลาบูใหญ่นะ โอ้โหเก่ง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  ถืออยู่บ่เลย ฮะ
เขาถืออยู่บ่ทาง
อยู่ทางไหนทางกบก ถือ ทางกบกเลยก็โชคฮะนะ
วางขอนบกเลยถึงเนาะ
ถืออยู่ฮะกะ ขแม่อาชีพเด้อยู่ฮะ ถือได้
ตอนนี้มาหาเพลงมาหาถ่ายคลิป
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ฟ้า มีแต่ผู้ชาย
มาถ่ายคลิป
<laughs> จะดูบ่มีอยู่ในเหือนน่ะปลาคอ
ยูทูบเบอร์บ้านนั่น
ปลาคอเมื่อซาปลายโตเลย
ตัวน้อยนะได้
ตัวใหญ่สำคัญสะดวกนี่สาม
เห็นอยู่มันตายแท้นะ
จะเห็นบ่ปลาบูใหญ่ทำกุ้งหิวนี่
<laughs> เห็น
เราใส่ของ จะใส่บ่ได้
พุ่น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 เลย
แต่โค
ถึงตัวนะสาม
วันนี้มีผู้นึงได้อยู่กับฟังกับไฟอยู่
มี
ซื้อบ่อยซ้ายหัว
เอามาช่วงจักเทื่อแล้วเจ้านะ
ฮะ
ช่วงจักเทื่อแล้ว
เอาเมื่อสนึง
เมื่อเทื่อหนึ่งเต็มแย่งนี่ละเมอ
มันสองถุงแยง
สองทงแย่ง
ใส่ถุงละสองตัว
<laughs> บ่มื้อนี้เป็นตาโม่นะมื้อนี้นะ
แม่นอยู่
เมื่อวานเห็นยอม
จะเป็นผู้ไทยทางไหนนี่
ฮะ
นายมหรือเฉย
โอ้ยทางผู้ทางเมืองอาสะพรนะ
เออ
แต่ผู้ไทยตัดเขาเอิ้นบ้านคอยนะ แต่พูด
ลูกปลานิ่นตัวนี้เนาะ ไปซะ
ปลาต้อยนี่ก็ได้ตัวหนึงปลานิลเนี่ยสัมภา3-4 นิ้วนี่
อันนี้ตัวน้อยโพดบุมีน้องสา
ปล่อยมันใหญ่ก่อนเนาะ
แต่มีน้องสาเสียไปอยู่
<laughs> ว่ามันคือก็เลยได้เราเอานะ ว่าวันนั้นมันพลิกมาเป็นตลกนะนะ <coughs> ต้องขึ้นทางนี้เดี๋ยวดิ้นลม อ๋อมีตีพอมันอยู่แถวนี้นะ ปอ <laughs> อยู่ถึงนะมีแต่ยี่แม่ ลงมาลุ่มมีตีพ่อ เดี๋ยวถ้ากกบกนะมีตีแม่แถวนั้นนะ เดี๋ยวเชื่อยก มานอยู่กี่นี้นะ
อืม
ก็เห็นเจ้ามาน
มันบัดประมาณนะ
มันนี่ก็ว่างเป้า
อืม
เต็มแล้วของนะ
บ่
เอามาช่วงจักเชื่อ
บ่นะกันลงมาวัง 11 โมงนี่
อากระลง 11 โมง ได้ประมาณจัก2 ชั่วโมงแล้ว
อืม
เครื่องของละ
นี่แหละ
โอ้ย เขาต้องไปดูคู่คน <laughs> นี่สิเลย เยี่ยมนะ บ่ไล่ไปได้ ไปไล่ไปได้ แต่อยู่กินนี่กะ โอ้ ปลาค่อก็มี เออ กุย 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 ถ้าเบิ่งเจ้ายกก่อน เออ ลงมาพี้โหยก็มันน้อยๆ เนาะ อยู่ทางโชคนี่คือใหญ่เลยโหย แบบมันฉ่ำเลยเนาะ มันทำมันเซาะ แถวนี้มีวังบ่ แถวนี้นะวัง
นี่ก็พุ่นนะ ลุ่ม
ลุ่มพู้น ได้ตัวหนึ่ง
ลุ่มหางมาก
อ๋อ ลุ่มไกลบ่ ไกลบ่
นี่วังคดไป
เออ
มันวิดคดอยู่
โดย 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 เพราะว่าหาตึกเบ็ดหาหม่องวัง แถวนี้บ่มีว่ะ
มันคือเถียงเขาหรอก มันมีเถียงคนอยู่
เออ ฮะ
แถวนี้
ลายอยู่ฮะ บ่ตึกมันว่างลายเลยนะ
อยู่เหนือไหน
เออ วังกบกนะ แม่น แม่ชาวทิพย์ก็อยู่หั่นแหละ ห้าหกคนวะ หนึ่ง สอง สาม บ่นะ สามคน สี่คนหนึ่ง หม่องตึกมันลายอยู่หม่องนั่นน่ะ แต่มันกระทือได้ไหน ว่าแล้วมันต้องลง <laughs> ตอนมาก็ถึงมา ตอนนี้ลง ถอดเกิบก็ได้ โอ้ ว่าแล้วมันต้องลง อยู่หม่องโคน่ะก็คักได้
อยู่หม่องนั้นหัวนี่ก็ได้อยู่
เออ ได้ เป็นตาโม่นอยู่ได้ ฮะ ลงเลยเด้ ลงความเดียวนั้น เทแล้วแล้วก็เทลง
มื้อแลง
จมบ่เห็น
เขาเจ้าโบกแล้วเฮือน
ผู้แหละ ผมบ่ได้ขึ้นมื้อนี้ก็
เขาเจ้าบ่ได้ขึ้นนะต้อยมื้อนี้นะ
ก็นี่แล้ว ก็มาพูด กินปลา
คิดว่าล้างแล้วมันยังบ่ได้ล้างบ่ซะ ตัวนี้บ่ล้างแล้วนะ ตัวนี้ก็ยัง บ่ <laughs> ขนาด ทีมงานตึกจะดุงคนนี้เก่งนะ นี่เด้พี่น้องนี่ มิสบาบู <laughs> นี่ใครแต่มันบ่ดองปะดูนะ
วิก็ดีแล้ว
อ๋อ
เครื่องหางเครื่องหัว
ตะเอ
เครื่องหัวแล้วก็กิน
แล้วก็เบิดแล้วที่
อย่างนี้